ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรวมทั้งนักศึกษาด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชาคอนกรีตเสริมเหล็กหรือว่า อาร์ ซี Design โดยวิธีกำลังนะครับหรือว่า Ultimate Strength Design นะครับ ก็สำหรับอันนี้จะเป็นบทที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบคานรับแรงดัดนะฮะแต่ว่าเราก็จะเข้ามาถึงในตอนที่หกแล้วนะครับก็ตอนนี้เราจะเอาเรื่องตัวอย่างของการออกแบบหน้าตัดนะครับที่เสริมเหล็กทางเดียวเนี่ยมาสอนพวกเรานะครับ ก็ถ้าพวกเราจำได้ตอนที่ห้านี่เราพูดถึงสูตรนะฮะแล้วก็สมการแล้วก็หลักการในการออกแบบนะครับว่าเราจะออกแบบนะฮะคานคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยนะครับ ให้รับแรงดัดได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยนะฮะเราก็จะมาลองดูตัวอย่างกันนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ยากนักนะครับก็เราเอาตัวอย่างของคานช่วงเดียว นะครับก็คือผมจะให้พวกเราออกแบบคานคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะที่เป็นคานช่วงเดียวนะฮะ Simple Beam แล้วก็มีโจทย์บอกว่ามีความยาว ห้า เมตรนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักบรรทุกก็ให้รับน้ำหนัก บรรทุกคงที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อเมตร ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่รวมน้ำหนักของคานนะฮะก็อาจจะเป็นน้ำหนักจากพื้นจากอะไรก็แล้วแต่น้ำหนักจากกำแพงอิฐ นะครับแต่ว่ายังไม่รวม self weight ของตัวคานเอง แล้วก็ให้รับน้ำหนักบรรทุกจรก็คือตัว live load เท่ากับ สามพัน กิโลกรัมต่อเมตร แล้วก็บอกว่าให้ กำลังอัดประลัยของคอนกรีตเนี่ยนะครับเท่ากับ สองร้อยแปดสิบ นะตัวนี้คือค่า เอฟ ซี prime นะครับ แล้วก็ให้ใช้กำลังคลากเหล็กเสริม สี่พัน เค เอส ซี นะครับ ก็คือค่า เอฟ วาย นะครับอันนี้ก็แสดงว่าเรากำลังโจทย์บอกว่าให้ใช้เหล็ก เอส ดี สี่สิบ นะครับ เอ่อเนื่องจากเป็นโจทย์ออกแบบนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบก็คือกำหนดลักษณะของโครงสร้างเป็นคานช่วงเดียวกำหนดน้ำหนักบรรทุกที่ต้องรับ ก็ นะครับสิ่งที่ต้องการก็คือว่านะฮะออกแบบหน้าตัดว่ากว้างควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความลึกควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ปริมาณเหล็กเสริม เอ เอส นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีขั้นตอนในการที่จะออกแบบกันนะครับก็การจะออกแบบหน้าตัดนะฮะการจะหาความกว้างความลึกหาปริมาณเหล็กเสริมได้เนี่ยนะครับต้องทราบโมเมนต์ที่เกิดขึ้นก่อนอันนี้คือ step แรกสุดเลยก็คือเป็นการคำนวณค่า โมเมนต์หรือ M นะครับทีนี้เนื่องจากโจทย์บอกว่าหน้าตัดเนี่ยนะฮะ เรายังไม่ทราบนะครับแล้วเราต้องการได้น้ำหนักของหน้าตัดของคานด้วยแล้วเราก็จะเริ่มต้นจากการสมมุติ นะฮะขนาดหน้าตัดออกมาว่าหน้าตัดเนี่ยควรจะมีขนาดเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้นำไปประมาณน้ำหนักของตัวคานนะครับ ก็โดยหลักการที่ผมเคยพูดไว้ว่าคานยาว ห้า เมตร นะครับเป็นคานยาว ห้า เมตรนะครับจริงๆแล้วหลักการสมมุติที่ดีก็คือ L หารสิบ มันก็ควรจะเป็น ห้า หาร สิบ ก็คือจุดห้าเมตร อันนี้ก็คืออะไรความลึก H เป็นความลึกทั้งหมด แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าโหลดมันเยอะเนี่ยหน้าตัดที่มีความลึก ห้าสิบ เซนนี่ก็อาจจะไม่พอ งั้นก็เผื่อไปนิดนึงนะก็คือเผื่อไว้ที่ หกสิบ เซนแต่ว่าไอ้ต้องบอกก่อนว่าไอ้การเผื่อตรงนี้เนี่ยเพื่อใช้คำนวณ self weight เท่านั้น แต่ว่าเวลาออกแบบเนี่ยก็ยังคงใช้ ห้าสิบ แต่ว่าเผื่อน้ำหนักเพราะถ้าเกิดว่ามัน ห้าสิบ เซนไม่ผ่านเนี่ยเวลาเรามาเพิ่มเนี่ยนะฮะไอ้ตัวโมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องคำนวณใหม่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เอ่อหกสิบแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะความกว้างก็เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนเพราะจริงๆแล้วหน้าตัดที่ต้องการใช้จริงๆเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ นะครับไอ้ที่เผื่อเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าที่เผื่อไว้ หกสิบ เผื่อไว้เพื่อคำนวณ self weight เท่านั้นเอง นะครับ ฉะนั้นเมื่อได้ขนาดหน้าตัดแล้วเราก็คำนวณ ดับเบิลยู ดี ก็คือน้ำหนักบรรทุกตายตัว นะครับก็จะประกอบด้วยน้ำหนักของตัวคานนะน้ำหนักของตัวคานก็เกิดจากการที่เราเอาความกว้างของคานจุดสองห้าคูณจุดหก แล้วก็คูณด้วยหน่วยน้ำหนักก็คือ สองพันสี่ร้อย นะครับเฉพาะเทอมนี้มันจะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ แต่โจทย์บอกว่านะครับคานตัวนี้เนี่ยรับน้ำหนักบรรทุกคงที่อีก สองพันห้าร้อย ก็ต้องเอามารวมกันก็จะกลายเป็น สามร้อยหกสิบ กับ สองพันห้าร้อย นะฮะรวมกันก็กลายเป็น สองพันแปดร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อเมตร แล้วก็ live load นี่โจทย์ให้มาเลยนะว่าเท่ากับ สามพันสองร้อย หน่วยก็เป็นกิโลกรัมต่อเมตรนะครับ ใน วิชาคอนกรีตเสริมเหล็กโดยวิธีกำลังเนี่ยนะฮะ หลังจากที่เราได้ dead load กับ live load แล้วนะครับซึ่งทั้งสองค่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นน้ำหนักบรรทุกที่สภาวะใช้งาน เราต้องหาน้ำหนักบรรทุกประลัย นะฮะหรือ ultimate load โดยการเอา load factor หรือว่าตัวคูณน้ำหนักไปคูณทั้ง dead load กับทั้ง live load ถ้าเราใช้มาตรฐาน เอ ซี ไอ สามหนึ่งแปด นะฮะ ก็เราก็บอกว่าน้ำหนักบรรทุกประลัยเนี่ยนะครับก็คือ ดับเบิลยู ยู นะฮะก็เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ W dead บวก หนึ่งจุดเจ็ด W live ในกรณีเราใช้การรวมน้ำหนักบรรทุกกรณีเดียว เพราะว่าไม่มีแรงด้านข้างมากระทำนะฮะแรง dead load กับ live load ในโจทย์นี้เนี่ยล้วนแล้วเป็นแรงตามแนวดิ่งทั้งทั้งสิ้นนะครับ ก็แทนค่าตัวเลขลงไปครับ หนึ่งจุดสี่ คูณ สองพันแปดร้อยหกสิบ บวก หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สามพันสองร้อย เราก็จะได้น้ำหนักบรรทุกประลัย เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อเมตร อันนี้จะเป็นค่าน้ำหนักที่เรานำไปใช้ในการวิเคราะห์คาน วิเคราะห์โครงสร้าง นะฮะคำว่าวิเคราะห์โครงสร้างก็คือหมายถึงว่า หาหรือคำนวณหา M หา V นะฮะเขียน moment diagram เขียน shear force diagram แต่ว่าสำหรับคานช่วงเดียวเนี่ยมันง่าย เพราะว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีสูตรง่ายๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นโมเมนต์บวก เพราะฉะนั้นโมเมนต์ดัดประลัยสูงสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะที่ตำแหน่งกลางคานเนี่ยก็คำนวณจากสูตร เอ็ม ยู เท่ากับ ดับเบิลยู ยู L กำลังสองหารแปด ดับเบิลยู ยู ก็คือ เก้าสี่สี่สี่ L โจทย์บอกว่า span เท่ากับ ห้า กันยกกำลังสองแล้วหารด้วย แปด ก็ออกมาเท่ากับ สองเก้าห้าหนึ่งสาม กิโลกรัมเมตร อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์ประลัยเพราะว่ามันคำนวณจากน้ำหนักบรรทุกประลัย และเป็นค่า M บวก ถ้า M บวกก็แปลว่าเหล็กเสริมเนี่ยต้องเสริมที่ด้านล่างของหน้าตัด นะครับ ทีนี้โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับ เราก็บอกว่าโดยสมการเนี่ยนะฮะที่ ในวิธีออกแบบเนี่ยนะครับซึ่งระบุบอกว่าเนื่องจากว่า phi เอ็ม เอ็น เนี่ย จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เอ็ม ยู อย่างน้อยมันต้องเท่ากับ เอ็ม ยู นะฮะเท่ากับ เอ็ม ยู เพราะนั้นเราก็จะหา เอ็ม เอ็น ได้ว่า เอ็ม เอ็น เนี่ยก็คือ เอ็ม ยู หารด้วย phi ก็คือเอา phi ย้อนกลับไปหาร เราก็จะได้สิ่งที่เราเรียกว่ากำลังต้านทานโมเมนต์ดัดระบุอย่างน้อยเนี่ย เอ็ม เอ็น เนี่ยต้องได้เท่ากับ เอ็ม ยู over phi เอ็ม ยู ก็คือ สองเก้าห้าหนึ่งสาม นะครับ phi สำหรับ การรับแรงดัดเนี่ยนะฮะตัวคูณลดกำลังก็จุดเก้าก็จะได้ สามสองเจ็ดเก้าสาม กิโลกรัมเมตร ฉะนั้นหน้าตัดของเราเนี่ยนะฮะ เหล็กเสริมจะต้องมี ทำให้หน้าตัดเราเนี่ยมีกำลังรับโมเมนต์ระบุเนี่ยได้อย่างน้อย สามสองเจ็ดเก้าสอง กิโลกรัมเมตร ก็เรื่องของการวิเคราะห์นี่ก็จบแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเข้าสู่ในขั้นตอนที่สองนี่ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบ นะครับ โจทย์บอกว่า เอฟ ซี prime ก็คือ สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซน งั้นในการออกแบบเนี่ยมันมีพารามิเตอร์ตัวหนึ่งก็คือเบต้าหนึ่ง นะครับเบต้าหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ จุดแปดห้า สำหรับ เอฟ ซี prime ที่ไม่เกินสองร้อยแปดสิบ นะครับ อันดับแรกเลยในการออกแบบต้องตรวจสอบนะฮะสิ่งที่เราเรียกว่า Balance Reinforcement Ratio ก็คืออัตราส่วนเหล็กเสริมสมดุล ซึ่ง Load Balance เนี่ยเราสามารถที่จะ คำนวณได้จากสูตรนี้นะอันนี้คือสูตร Load Balance นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปดห้า Beta หนึ่ง เอฟ ซี prime ส่วน เอฟ วาย หกหนึ่งสองศูนย์ หารด้วย หกหนึ่งสองศูนย์ บวก เอฟ วาย ก็แทนค่าตัวแปรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องลงไปในสมการนี้นะครับ จุดแปดห้า เบต้าหนึ่งคือจุดแปดห้า เอฟ ซี prime นะฮะก็คือ สองร้อยแปดสิบ เอฟ วาย ก็ สี่พัน หกหนึ่งสองศูนย์ ก็เป็นค่าคงที่ แล้วก็บวกด้วย เอฟ วาย ก็คือ สี่พัน ก็จะได้อัตราส่วนเหล็กเสริมสมดุลเนี่ยออกมาเนี่ยจากสูตรนี้นะครับ แทนค่าลงไปแล้วก็เป็นจุดศูนย์สามศูนย์ห้าแปด ก็พูดง่ายๆก็คือประมาณ สามจุดศูนย์ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราพูดในแง่ของเปอร์เซ็นต์การเสริมเหล็กนะครับ เอ่อทีนี้นะครับแต่ว่าที่ผมต้องหา load balance เนี่ยเพราะว่า เอ ซี ไอ เขากำหนด ในเรื่องของอัตราส่วนเหล็กเสริมที่ใช้ว่า low เนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างมากกว่าหรือเท่ากับ low minimum แล้วก็ต้องไม่เกิน low maximum คือจะใช้อัตราส่วนการเสริมเหล็กต่ำกว่า low minimum ไม่ได้ แล้วก็จะใช้อัตราส่วนการเสริมเหล็กที่เกิน low maximum ก็ไม่ได้ ทีนี้ไอ้ low maximum ตัวนี้เนี่ยตัวขวามือเนี่ยนะครับมันก็คำนวณมาจากจุดเจ็ดห้า low balance เมื่อกี้เราคำนวณ load balance ได้จุดศูนย์สามศูนย์ห้าแปด ถ้าเราเอาจุดเจ็ดห้ากลับเข้าไปคูณ มันก็จะเป็นจุดศูนย์สองสองเก้าสี่ ในขณะเดียวกันนะครับ เจ้าตัวปริมาณเหล็กเสริมขั้นต่ำเนี่ย low minimum ก็คือ สิบสี่ ส่วน fy fy ก็คือ สี่พัน ก็จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์สามห้า ดังนั้นไอ้สมการนี้เนี่ยนะมันก็จะถูกเขียนออกมาว่า อัตราส่วนเหล็กเสริมที่เราจะใช้ก็ต้องอยู่ระหว่าง low minimum ก็คือจุดศูนย์ศูนย์สามห้ากับอยู่ระหว่างอัตราส่วนเหล็กเสริมสูงสุดก็คือ low maximum คือห้ามใช้เกินจุดศูนย์สองสองเก้าสี่ ทีนี้ถ้าเราเลือกใช้อัตราส่วนเหล็กเสริมขั้นต่ำก็ได้ หรือเราจะเลือกใช้อัตราส่วนเหล็กเสริมขั้นสูงก็ได้ หรือจะใช้ตัวเลข rho ที่อยู่ระหว่างสองค่านี้ก็ได้ ทีนี้หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าถ้าเกิดเราใช้อัตราส่วนเหล็กเสริมสูงสุดจุดศูนย์สองสองเก้าสี่หน้าตัดเราก็จะเล็กสุดนะขนาดของหน้าตัดนี่ก็ต้องการเล็กสุดเพราะว่าเราเลือกที่จะใช้ในแง่ของการใส่เหล็กเยอะ แต่ในทางตรงข้ามถ้าเราบอกว่าเราจะเลือกใช้จุดศูนย์ศูนย์สามห้าก็แปลว่าเราจะใส่เหล็กเสริมน้อยหน้าตัดมันก็ต้องโต เพื่อให้ได้กำลังรับโมเมนต์ระบุตามต้องการ หรือเราจะเลือก rho ที่อยู่ระหว่างสองค่านี้ก็ได้ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะลองสมมุติดูว่าถ้าผมจะเลือกใช้ปริมาณเหล็กเสริมเนี่ย rho เท่ากับ rho maximum ก็ไม่เกินเกณฑ์ที่โค้ดกำหนดนะครับอ่ะลองดูนะฮะ rho เท่ากับ rho maximum เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากที่เรากำหนดค่า rho แล้ว เราต้องคำนวณค่า R นะครับก็คือคำนวณค่า R ออกมานะฮะ R ก็ตามสูตรก็คือจากสูตรนี้นะครับ R เท่ากับ rho fy นะครับ แล้วก็ในวงเล็บ หนึ่ง ลบ rho m หาร สอง หรือว่า หนึ่ง ลบจุดห้า rho m อย่าลืมว่า m ตัวนี้เนี่ยก็หมายถึงเป็น material parameter ก็คือเป็น ratio ระหว่าง fy กับจุดแปดห้า fc prime ซึ่ง fy เราทราบแล้วนี่ สี่พัน นะฮะ fc prime ก็ สองร้อยแปดสิบ จุดแปดห้า ค่าคงที่ฉะนั้นค่า m ก็จะคำนวณได้เท่ากับ สิบหกจุดแปดหนึ่ง นะครับ เราก็เอา rho กับ m ที่เราคำนวณได้ back แทนค่าลงไปในสมการนี้ มันก็จะได้ออกมาว่า r เท่ากับ rho fy หนึ่ง ลบ rho m หาร สอง ก็คือจุดห้า rho m ก็จะได้ค่า r ออกมานะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัมต่อตารางเซนนะฮะที่เราต้องหาค่า r เพราะว่าเราทราบดีว่ามันมีสูตร การคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุเนี่ย mn เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ rbd กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเรานะฮะตั้งต้นจากสูตรนี้เราก็สามารถที่จะคำนวณผลคูณ bd กำลังสองก็เกิดจากเอา r ย้ายย้ายไปหาร m ก็ mn over r mn เรารู้แล้วนี่ใช่ไหมครับ mn ก็คือ สามสองเจ็ดเก้าสอง นี้มันหน่วยกิโลกรัมเมตรนะถ้าเราคูณร้อยก็กลายเป็นกิโลกรัมเซน ถ้าเราหาร r ก็จากค่าที่วิเคราะห์มาเมื่อสักครู่นี้ เจ สี่จุดศูนย์สี่ เราก็จะได้ บี ดี กำลังสองออกมานี่เท่ากับนะฮะมีค่าเท่ากับ สี่สี่สองเจ็ดสอง ลูกบาศก์เซน ถูกไหมครับ แต่เนื่องจากเราบอกว่าเราจะใช้หน้าตัดคาน B เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนนะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่า B เนี่ยทราบนะฮะเพราะฉะนั้น โดยสมการนี้นะครับเจ้า B D กำลังสองเนี่ยเท่ากับ สี่สี่สองเจ็ดสองฉะนั้นถ้า D ก็คือ square root ก็ สี่สี่สองเจ็ดสอง ส่วนด้วย B แล้วก็เอา B ย้ายไปหารเลยนะเอา B ย้ายไปหาร เทอมนี้นะครับ บี ดี กำลังสองอันนี้ก็เป็น สี่สี่สองเจ็ดสอง หารด้วย B ก็จะได้ depth ความลึกประสิทธิผลที่ต้องการก็เท่ากับ สี่สิบสองจุดศูนย์แปด เซน งั้นที่เราตั้งใจว่าเราใช้ ห้าสิบ เซนน่าจะพอนะครับเพราะว่าถ้าจากหน้าตัดเนี่ยนะฮะเราต้องการความลึกประสิทธิผลเนี่ยแค่ประมาณสัก สี่สิบสอง เซน จุดศูนย์แปด เซนเนี่ยงั้นหน้าตัดที่มีความลึกโดยรวม ห้าสิบ เซนน่าจะใช้ได้ก็เป็นไปตาม รูปแบบหรือว่าขนาดหน้าตัดที่ต้องการตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว นะครับ ก็โดยตรงนี้ก็สรุปได้เลยครับว่าเราสามารถใช้คาน ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เซนได้แล้ว แล้วก็จะใช้ให้มี effective depth หรือว่าความลึกประสิทธิผลเท่ากับ สี่สิบสอง เซนครึ่ง จากนั้นก็คำนวณปริมาณเหล็กเสริมได้เพราะว่าสูตร เอ เอส เท่ากับ rho บี ดี rho ก็จุดศูนย์สองสองเก้าสี่ B ก็ ยี่สิบห้า เซน D ก็ใช้ depth สี่สิบสองจุดศูนย์แปด ก็ออกมานะฮะสูตรนี้ก็จะให้ปริมาณเหล็กเสริมก็คือ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม ตารางเซน นะผมก็ในการออกแบบเนี่ยเราก็จะใช้นะครับเหล็กเสริม ห้า ดี บี ยี่สิบห้า นะครับ เอ เอส ก็ที่ใส่ลงไปก็ ห้า เส้นเนี่ยก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่จุดห้าห้า ตารางเซน ซึ่งก็จะมีค่ามากกว่า ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม ตารางเซน นะครับซึ่งยังไงก็ต้องมากกว่า rho minimum อยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ rho maximum อยู่ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็เสริมเหล็ก ห้า เส้น ดี บี ยี่สิบห้า ครับ นะครับก็หน้าตาของการเสริมเหล็กหน้าตัดก็กว้าง ห้าสิบอ่ะลึก ห้าสิบ กว้าง ยี่สิบห้า เหล็กเสริมก็เป็นเหล็ก ห้า ดี บี ยี่สิบห้า แล้วก็จัดเรียงเป็นสองชั้นชั้นล่างก็สามเส้นชั้นบนก็สองเส้น นะครับ ค่าความลึก ประสิทธิผลเนี่ยก็ ถ้าดูตามสูตรนี้เนี่ยก็จะประมาณ สี่สิบสองจุด ห้า เซน นะครับเพราะว่าในแง่ของหน้าตัดตัวนี้เนี่ยนะครับตำแหน่ง centroid ของเหล็กเสริมเนี่ยจริงๆก็จะอยู่แถวประมาณนี้ นะครับ ค่อนมาทางชั้นล่างหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ เอ่อ depth เนี่ยระยะตรงนี้เนี่ยถ้าเราวัดลงมานะฮะจนถึงขอบล่างของตัวหน้าตัดเนี่ยก็ประมาณสักเจ็ดเซนครึ่ง งั้นเราก็จะมีความลึกประสิทธิผลดีเท่ากับ ห้าสิบลบ เจ็ดจุดห้า ก็ สี่สิบสอง เซนครึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นระยะความลึกประสิทธิผลจริงแต่ว่าเราต้องการเอ่อ สี่สิบสองจุดศูนย์แปด นะไอ้ค่านี้ก็มากกว่า สี่สิบสองจุดศูนย์แปด มันก็น่าจะใช้ได้แหละนะครับ อันนี้ในขั้นตอนที่ สาม นี้นะฮะก็ตรวจสอบก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ตรวจสอบก็ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ แต่ก็ลองเอาหน้าตัดที่เราจัดเรียงไว้แล้วเนี่ยนะฮะจัดการเสริมเหล็กเรียบร้อยแล้วเนี่ยลองมา recheck ซิ ลองมาวิเคราะห์หน้าตัดดูนะฮะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเราจะ ถ้ามีหน้าตัดเนี่ยเราจะหาปริมาณค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุได้อย่างไร นะเนื่องจากว่าในเคสนี้เนี่ย rho เนี่ยมีค่าไม่ถึง rho max เพราะฉะนั้นรูปแบบของการวิบัติก็จะเป็นแบบแรงดึงเป็นหลัก ถ้าเราเจอหน้าตัดที่รูปแบบการวิบัติแรงดึงเป็นหลักเนี่ยเราสามารถคำนวณค่าความลึกของกล่องรับแรงดัดได้เลยง่ายมาก ก็คือระยะ A นะครับระยะ A ก็จากสูตร เอ เอส เอฟ วาย ส่วนจุดแปดห้า เอฟ ซี prime B เอ เอส ก็นะครับต้องใช้ เอ เอส จริงละ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์หน้าตัดนี้ นะ เอ เอส จริงก็เหล็ก ห้า เส้น ดี บี ยี่สิบห้า นะฮะพื้นที่หน้าตัดเหล็กเสริมก็ ยี่สิบสี่จุดห้าห้า เหล็ก เอฟ วาย ก็ สี่พัน จุดแปดห้า เอฟ ซี prime ก็ สองร้อยแปดสิบ ความกว้างของหน้าตัดก็ ยี่สิบห้า ก็จะได้ค่าความลึกของกล่องรับแรงอัด สิบหก เซนครึ่ง จากนั้นเราก็เอาค่านี้เนี่ย ไป คำนวณ กำลังรับโมเมนต์ระบุต่อไป ก็ เอ็ม เอ็น นะครับ เท่ากับ เอ เอส เอฟ วาย D ลบ A หารสอง เอ เอส ยี่สิบสี่จุดห้าห้า เอฟ วาย สี่พัน Depth สิบสองเซนครึ่ง ลบด้วย A ส่วนสอง อันนี้มันหน่วยกิโลกรัมเมตรนะ เราก็โทษกิโลกรัมเซนนะครับ ตรงเนี้ยเฉพาะ part เนี้ยกิโลกรัมเซน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาร้อยนะนี่คือที่มาว่าร้อยตัวนี้เอามาหาร เพื่อจะแปลงจากเซนเป็นกิโลกรัมเมตร ก็จะกลายเป็น สามสามหกสามสี่ กิโลกรัมเมตร อันนี้คือกำลังรับโมเมนต์ระบุ เราไปลองเทียบกับกำลังรับโมเมนต์ระบุที่ต้องการจากโหลด นะครับ ก็ ในสักครู่นี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เราคำนวณเอาไว้ว่า เอ็ม เอ็น ที่ต้องการก็คือ ค่านี้นะฮะ สามสองเจ็ดเก้าสอง เพราะฉะนั้นนะครับ เอ็ม เอ็น ที่ได้อย่างแท้จริงเนี่ยจากหน้าตัดเนี่ยก็คือ สามสามหกสามสี่ ซึ่งมันก็จะมีค่ามากกว่า สามสองเจ็ดเก้าสอง นี้ก็ถือว่า หน้าตัดนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการออกแบบหน้าตัดคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะเข้าใจนะครับ ก็คลิปวิดีโอตอนนี้คงจบลงตรงนี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ